ทีนี้ช่วยมัดผมเธอทีฉันเปลี่ยนรองเท้าแตะเอง อืมดีเชื่อฟังนะอาบน้ำกัน
อย่าแตะฉัน
อย่าดื้อสิเดี๋ยวเข้าระวังจะเป็นหวัด โอ้ย นี่หลานสาวผอ.หลินนะคะผอ.เย่อย่าทำแบบนี้สิต่อไปเธอจะดูแลยายนะฮะ
ห้องพยาบาล
กฎที่นางให้มาวันนี้ซับซ้อนไปนะจะไปมีปัญญาทำได้ยังไงล่ะ
ก็นั่นนะสิได้ข่าวว่าหลายคนทนไม่ไหวลาออกแล้ว
อืมยังไงก็ยังเด็กเกินไปอยู่ดีคิดว่าการบริหารมันง่ายขนาดนั้นเหรอดูส่งแล้ว ไม่รู้ว่าต่อไปนางจะทำอะไรอีก
เราต้องคิดแผนให้ตัวเองด้วย
ใช่ รีบคิดซะนะ
ได้ยินอีกไม่น่าพูดดังเลย ไป
เอกสารพวกนี้ต้องเซ็นก่อน หลักๆเป็นค่าใช้จ่ายการจัดซื้อ
พวกนี้ เดี๋ยวฉันเซ็นพรุ่งนี้
บินวันนี้ต้องจัดการวันนี้พี่หลินใช้กฎนี้มาตลอด อ๋อจริงสิ มีอีกเรื่องที่ต้องบอกค่าอาหารและที่พักของสือฉางเซิงเลยกำหนดมาแล้ว
หนึ่งเดือนเหรอ ปู่ฉางเซิงน่ะเหรอ?
<laughs>
<laughs> หัวเราะอะไรครับ
ก็อยากมีความสุข